สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Y O U Young Ok University ค่ะ
Darkwave.
สำหรับช่วงนี้นะคะ น้องๆม หก กำลังเคร่งเครียดกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันอยู่เลยใช่ไหมคะ พี่ทรายนะคะ ขอใช้โอกาสตรงนี้ในการอวยพรให้น้องๆนะคะ ได้เรียนในคณะที่ใช่สาขาที่ชอบกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับน้องๆที่เล็งมหาวิทยาลัย HATYAI อยู่ วันนี้พี่ทรายมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะคะ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับน้องๆคณะรัฐศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัย HATYAI กับจุดเริ่มต้นในการเป็นนักศึกษาว่าเป็นมาอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
Darkwave.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
มาจากโรงเรียนไหนครับเนี่ย
มาจากโรงเรียนยะตะขาวรัฐอุปถัมภ์จังหวัดตรังครับ
อ๋อมาจากจังหวัดตรังนะครับก็แล้วกำลังจะไปไหนตอนนี้
กำลังจะไปมหาวิทยาลัย HATYAI ครับ
แล้ว แล้วทำไมถึงเลือกไปมหาลัย HATYAI ครับเนี่ย
มหาลัย HATYAI มีของดีหลายอย่างครับ แล้วก็มีศิลปินด้วย
ฮะ อ๋อแล้ว
ครับ
แล้ว เหมือนกับรู้จักมหาลัย HATYAI จากไหน
รู้จักผ่านเว็บไซต์แล้วก็มีแนะแนวครับ มีพี่แอมทีซูอ่า พี เอ็ม จี ทู ด้วย
อ๋อมีแนะแนว
ครับ
แล้วเคยมีโอกาส ได้มามหาลัย HATYAI แล้วยัง
เคยได้มาแล้วครับ ตอน Open House ของคณะรัฐศาสตร์
อืมตอนนั้นได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยไปบ้าง
ก็ได้เจอ ของดีหลาย ๆ อย่างครับ มีทุนด้วย
อ่า
ก็เลยสนใจ
อ๋อ ก็คือในรู้ของส่วนทุนเนาะ
ครับ
แล้วคณะที่สนใจที่จะไปสมัครเรียนวันนี้คือคณะอะไร
คณะรัฐศาสตร์ครับ
คณะรัฐศาสตร์สนใจสาขาไหนเป็นพิเศษไหม
สาขาการจัดการบริหารท้องถิ่นครับ
อ๋อการจัดการบริหารท้องถิ่นนะอ่ะ
ครับ
ไปโอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
Darkwave.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องของขวัญค่ะ นางสาวฮาริซาฮาลิมค่ะ
อืมอ่าตอนนี้เรียนอยู่ปีไหนแล้วเอ่ย
เรียนปวชสามค่ะ
สาขา
สาขาบัญชีค่ะ
พี่เห็นว่ากำลังหามหาวิทยาลัยเพื่อจะเรียนต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เออเล็งที่ไหนไว้หรือเปล่า
เล็งที่นี่เลยค่ะมหาลัย HATYAI ค่ะ
มหาวิทยาลัย HATYAI เนาะแล้วมีสนใจสาขาไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ดูไว้หลาย ๆ สาขานะคะ แต่ว่าหนูสนใจการเมืองการปกครองท้องถิ่นค่ะ
อ๋ออยู่ที่คณะคณะรัฐศาสตร์ใช่ไหมครับแล้ว
คณะรัฐศาสตร์ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากจะเรียนรัฐศาสตร์เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่าอยากใส่ชุดปลัดมั้งคะพี่
อ๋ออยากรับราชการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ตอนนี้ใกล้จะเลิกเรียนแล้วยัง
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้จะเลิกเรียนใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวหลังจากเลิกเรียนนี้จะไปไหนต่อหรือเปล่า
ว่าจะไปมหาวิทยาลัยค่ะ
อืมนี่คือกะว่าจะไปสมัครเรียนวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ไปไปกันดีกว่า
ไปค่ะพี่
Darkwave.
น้องบอลครับแล้ว ถามนิดนึงตอนอยู่ที่ตรังเนี่ยเรียนด้านไหนมาเรียนสายไหนมา
ผมเรียนสายศิลป์ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อเรียนสายศิลป์ภาษาอังกฤษมาแล้วทำไมถึงเลือกจะมาเรียนคณะรัฐศาสตร์อะครับ
ครับ ผมอยากเป็นปลัดอำเภอครับ
อ๋ออยากเป็นปลัดอำเภอเนาะ
ครับ
แล้ว อ่า ที่เลือกมหาลัย HATYAI เนี่ย เป็นเพราะว่ามีโอกาสใช่ไหมมีโอกาสได้มาใช่ไหมเล่าถึงประสบการณ์ตอนนั้นหน่อยตอนที่มาที่มหาลัย
ใช่
HATYAI เนี่ยเราได้มาเจออะไรบ้างแล้วก็ได้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ ตอนที่บอลมานะครับ มีเป็นงาน Open House ของคณะรัฐศาสตร์ มีได้เจอกับพี่แอมซีทูเจอกับคณะอาจารย์ ได้ลองเรียนหลักสูตรต่างๆ ครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากก็เลยปลื้มครับก็เลยวันนี้มาสมัครเรียนครับ
อ๋อเนาะก็เลือกคณะรัฐศาสตร์ใช่ไหม
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย อ่านอกจากที่เป็นปลัดใช่ไหมที่น้องบอกน้องอยากเป็นปลัดเนี่ย
ครับ
คิดว่าเราอยากจะทำงานในส่วนไหนอีกบ้างเห็นเมื่อกี้บอกว่าชอบเรียนท้องถิ่น
ครับผม
อยากถ้าถ้าวันหนึ่งเรา ได้เป็นปลัดแล้วคิดว่าเราอยากจะนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาส่วนไหน
ครับ ก็เริ่มจากพัฒนาชุมชนเล็กๆในบ้านเรา แล้วก็เริ่มจากเทศบาลตำบลอำเภอ แล้วก็จังหวัดก็ยังได้ครับ
อ๋อ โอเค
ได้หลายส่วนมากเลย
ก็อยากนำไปพัฒนาในส่วนของบ้านเกิดของเรานั่นเองใช่ไหมครับโอเคก็ไงก็ขอให้โชคดีใน
ใช่
ม.HATYAI นะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
ครับ
ม.HATYAI เลย
Darkwave. Break it down. Darkwave. Break it down. Darkwave.
และนี่นะคะก็คือเรื่องราวสุดน่ารักของน้องๆคณะรัฐศาสตร์ทั้งสองคนนะคะ ส่วนตอนต่อไปรายการ Y O U จะพาคุณผู้ชมไปเจอกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Darkwave. Break it down. Darkwave.